สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ช่วง เทศกาลปีใหม่อยู่นะครับผมก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับผมก็ วันนี้วันที่สี่มกราคมนะครับสองห้า หกแปดนะครับผม บรรยากาศที่ บขส.อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับบรรยากาศอันนี้ก็ ยังเช้าอยู่นะครับผมยังเช้าอยู่นะครับผมก็ที่จอดอยู่นะครับก็มีรถทัวร์ของบริษัทขนส่งจำกัดนะครับผมด่วนบขส.นะครับสายสามหนึ่งสุรินทร์กรุงเทพนะครับผมแล้วก็รถทัวร์ของ สายสองเจ็ดสี่สุรินทร์ราชสีมานะครับจอดให้บริการนะครับผม นี่ก็มาอัปเดตบรรยากาศที่บขส.อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์อันนี้ก็เป็น ตู้จำหน่ายตั๋วของบริษัทสวัสดีสุรินทร์นะครับผมสุรินทร์นะครับผม แล้วก็มีของเชิดชัยทัวร์สมบัติทัวร์รุ่งเรืองทัวร์นะครับผม นครชัยแอร์นะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บขส.อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวแอดก็จะพาเดินชมบรรยากาศนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม รถสองแถวนะครับก็จะมีรถสองแถวอยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่า ยังเช้าอยู่เลยนะครับผม เดินดูบรรยากาศนะครับเช้าๆนะครับที่ บขส.อำเภอปราสาท แล้วก็รถสองแถวก็มีไปปราสาท สังขะ สุรินทร์ปราสาทปราสาทแนงมุดนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศที่บขส.อำเภอปราสาทนะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ที่บขส.อำเภอปราสาทก็มีรถตู้นะครับสุรินทร์ช่องจอมนะครับผม นี่ก็ไปโคราชนะครับผมสองเจ็ดสี่ไปโคราช อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดนะครับผมนี่ครับ ที่บขส.อำเภอปราสาทนะครับก็อยู่ ใจกลาง ตลาดเลยนะครับผม นี่ครับก็ถือว่า อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะเลยนะครับผม นะบรรยากาศที่ บขส.อำเภอปราสาท เดินดูบรรยากาศนะครับผม ก็ยังรอกันอยู่นะครับผมที่บขส.อำเภอปราสาทนะครับผมบรรยากาศนะครับก็รอรถ โดยสารนะครับผม บรรยากาศที่บขส.อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม อ่านะครับของนครชัยแอร์ก็เข้ามาใช้บริการที่บขส.อำเภอปราสาท นะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นะครับบรรยากาศนะครับ นะครับรถโคราชนะครับสายสองเจ็ดสี่นะครับผม สุรินทร์ราชสีมานะครับ ใครที่จะไปโคราชนะครับก็มาสามารถต่อที่บขส.อำเภอปราสาทได้นะครับผมก็มีให้บริการนะครับผมรถราชสีมาสุรินทร์ไปโคราชนะครับผม อ่า โคราชนะครับผม สายสองเจ็ดสี่นะครับผม โคราช
นครราชสีมานะครับ
นี่นะครับบริษัทขนส่งจำกัดนะครับหรือด่วนบขส.นะครับผม สายสามหนึ่งนะครับผมสุรินทร์กรุงเทพนะครับผม
อ่านี่ก็เก้าครับที่ท่านซื้อตั๋ว
ใครที่จะเดินทางกับบริษัทขนส่งจำกัดนะครับผมก็ สามารถสอบถามได้นะครับผมบริษัทขนส่งครับผม นครแชร์นะครับสายห้าแปดแปดนะครับอุบลพัทยาระยองนะครับผมก็ได้เข้ามา ใช้บริการที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับที่เข้ามา ให้บริการที่บขส.อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็รถก็ จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับผมทุกวันนะครับผม ที่เข้ามาใช้บริการก็จะมีห้าแปดแปดนะครับผม สายสามหนึ่งนะครับผมที่ใช้บริการที่บขส.อำเภอปราสาทนะครับผม นครชัยแอร์นะครับ นี่ก็เป็นรถเชิดชัยนะครับผมก็ได้เข้ามาจัดเสริมที่บขส.อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเชิดชัย
ข้อมูลใบ
นะครับผมเชิดชัยเป็นรถเสริมนะครับผม
นะครับ ฉะนั้นก็เพื่อใครก็เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ มีเป่าแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
เชิดชัยทัวร์นะครับเชิดชัยมอเตอร์เซลนะครับผมก็มาจัดเสริมที่บขส.อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
มีเป่าแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
ก็ถือว่ามาช่วย ในเรื่อง
ท่านไม่ต้องกังวล
การเดินทางนะครับผมให้กับลูกค้าผู้โดยสารนะครับที่เดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับผมเพราะว่า
ไม่ใช่ยุคผม
จำนวนผู้โดยสารเยอะนะครับผมก็ต้องอาศัยรถ ประเภทสามศูนย์นะครับมาช่วยในการให้บริการกับผู้โดยสารที่จะเดินทางนะครับผม นี่ก็เป็นรถที่จะไปโคราชนะครับผมสายสองเจ็ดสี่นะครับผม โคราชนะครับผมไปโคราช โคราชสายสองเจ็ดสี่นะครับผม เชิดชัยทัวร์นะครับสายเก้าสองหกนะครับกรุงเทพศรีสะเกษนะครับผม อันนี้ก็เป็นรถ มาตรฐานมาหนึ่งขอไข่นะครับเป็นรถที่ออกมาจากศรีสะเกษนะครับสายเก้าสองหกนะครับผมใครที่จะ
เชิดชัยทัวร์กี่โมงครับ
เดินทาง นะครับผมกับเชิดชัยทัวร์นะครับก็
สิบโมง โอเคเชิดชัยทัวร์ไปสาย
สามารถสอบถามได้นะครับผมเชิดชัยทัวร์นะครับผมสายเก้าสองหกนะครับผม
เชิญครับ เชิดชัยทัวร์ เขาเรียกรถไปสายนะถ้าแบบนี้สิบจุดศูนย์ศูนย์เชิญครับเชิญ
เชิดชัย นครชัยแอร์นะครับผมสายสามหนึ่งนะครับผม สุรินทร์กรุงเทพนะครับ วี ไอ พี นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บขส.อำเภอปราสาทนะครับการเดินทางนะครับผม สมบัติทัวร์นะครับผมสายเก้าสี่ศูนย์นะครับศรีสะเกษนะครับผมมาจากศรีสะเกษแล้วก็เข้าบขส.สุรินทร์แล้วก็มาบขส.ปราสาทนะครับผม
ตรวจตราสัมภาระท่านให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงว่าท่านลืมสิ่งของ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่บขส. อำเภอปราสาทนะครับก็ได้เข้ามาใช้บริการที่
ยังไงเขาก็รีเช็ค
บขส.อำเภอปราสาทนะครับ
ของท่านบริษัทอะไรครับ ยังยังไม่ใช่สมบัติทัวร์เนาะยังเนาะครับ
นะครับบริษัทขนส่งจำกัดด่วนบขส.นะครับผมก็เข้ามาใช้บริการที่บขส.สุรินทร์นะครับบขส.อำเภอปราสาทนะครับ อ่านะครับก็เป็นรถเสริมนะครับ มาจัดเสริมที่บขส.
ตอนนี้พ่อแม่ก็เดิน
อำเภอปราสาท
เขาเรียกอะไรเดินเคลียร์หนี้ค่าสถานที่ในหมู่บ้านได้ละ
นะครับผม จังหวัดสุรินทร์นะครับผมของบริษัททรัพย์เจริญนะครับผม
รถเสียเสร็จแล้วก็หนี
อ่าก็เป็นรถสามสิบหรือรถโดยสารไม่ประจำทางนะครับก็มาเสริมในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่บขส.
ต่อไปก็น่าจะรอรถเหลืองนะครับรถเหลืองแต่อย่างที่ผมบอกว่ารถเหลืองอาจจะติด
อำเภอปราสาท จังหวัด สุรินทร์นะครับผมนี่บรรยากาศนะครับผม
เพราะว่าต้นทางมาจากมุกดาหารนะ นะครับเนื่องจากรถมันจราจรขับข้าง
นี่นะครับก็เป็นรถปสองนะครับไปโคราชนะครับผมสายสองเจ็ดสี่นะครับผมปสอง ใครจะไปโคราชนะครับผมก็สอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมโคราชสายสองเจ็ดสี่นะครับผม ก็วิ่งออกตั้งแต่บขส สุรินทร์นะครับหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงครึ่งสิบโมงเที่ยงบ่ายสองครึ่งแล้วก็ห้าโมงเย็นนะครับผมรถโคราชนะครับ วิ่งทุกวันนะครับผม นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศที่ สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็เก็บบรรยากาศช่วงเช้ามา ให้ได้รับชมนะครับผมใครที่เข้ามานะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Station โสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม